สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็มีใยสังเคราะห์กันกระแทกแบบนี้นะคะ คือเวลาเราซื้อต้นไม้มาเนี่ย เราก็จะได้ใยกันกระแทกแบบนี้ บางคนก็ใส่มาให้เราเยอะเลยนะ อันนี้จะทิ้งไปก็เสียดายค่ะ ดาวเคยเอาไปใช้ในการรองก้นกระถางก็ได้เหมือนกันนะ แต่วันนี้เนี่ยจะเอามาทำอย่างอื่นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ ก็เป็นนี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นพลูด่างนะ เราจะเอามาปลูกกับใยพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ หลังจากที่เราได้ใยแบบนี้มาเรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็จะไปหาเป็นพวกอิฐหินก้อนเล็กๆ เอามาใช้ค่ะ ก็เป็นพวกอิฐที่หักๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องใช้จินตนาการนะ เพราะดาวคิดไปทำไปค่ะ ส่วนมากไม่ได้วางแผนใดๆไว้ก่อนเลยนะคะ คิดปุ๊บก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยดาวก็จะเอาเศษอิฐแตกๆเนี่ยเอามาห่อกับใยกันกระแทกค่ะ ก็ห่อให้แบบว่ามิดเลยนะคะ ให้แบบว่าเหมือนลูกอมไปเลย ให้มิดๆแบบนี้ หัวท้ายค่ะ คือห่อยังไงก็ได้นะคะ ให้ดูสวยแล้วก็ไม่เห็นอิฐที่อยู่ข้างในค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราจะใช้เป็นพวกสายแมสนะคะ มามัด เราก็จะมัดหัวท้ายนะคะ เพื่อที่จะได้แน่นๆไม่หลุดค่ะ หลังจากที่เรารัดหัวท้ายเสร็จนะคะ เราก็จะตัดให้เรียบร้อย ก็จะออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ เหมือนแตงเมเลย สำหรับพลูด่างที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็ตัดมาหลายกิ่งเลย เผื่อว่าแบบว่าอันไหนจะเหมาะสมนะ ก็ตัดมาเยอะ มีทั้งใหญ่และเล็ก อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเล็กๆก่อน เพราะว่า อิฐที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นอิฐเล็กๆค่ะ ก็ลองเสียบไปนะ เออ พอได้อยู่ค่ะ อันนี้เราก็เสียบไว้กับสายแมสนะคะ อันล่างๆค่ะ อันนี้แบบเหมือนมันยาวไป เราก็ตัด ตัดออกแล้วก็เสียบไปใหม่นะ ให้อยู่ให้สวย เอาแบบไหนก็ได้ที่เราคิดว่าดูดี อ่ะ เพราะสวยแบบนี้นะคะ ดาวก็จะเอา ใยสังเคราะห์นะคะ ที่กันกระแทกเนี่ยเอามาพันอีกรอบค่ะ คือดาวจะพันต้นพลูด่างไปเลยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้อยู่แน่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาเราใส่น้ำหรือโดนน้ำเนี่ยความชื้นจะได้อยู่ที่ต้นพลูด่างจะได้รากออกเร็วๆค่ะ พอแน่นแล้วนะ ดาวก็ใช้สายรัดค่ะ ก็คือตัวสายรัดแมสนั่นแหละ เอามามัดอีกทีเพื่อให้อยู่นะคะ ก็มัดสักสองรอบเสร็จแล้วก็ตัดให้เรียบร้อย ส่วนตรงไหนที่ดูฟูๆไม่สวยนะคะ ก็ตัดให้เป็นทรงได้เลยค่ะ มันจะแบบว่าตัดง่ายมากๆเลยนะคะ จัดแต่งให้สวยงามทีนี้เราก็หาที่ใส่พลูด่างของเราได้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับที่วางค่ะ ดาวก็ไปหาแก้วจัมโบ้นะ มาตัดให้ต่ำๆหน่อยแบบนี้ค่ะ นี่เรียบร้อย พอได้แบบนี้เสร็จก็เอาพลูด่างที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอาวางได้เลยค่ะ แบบนี้ให้แบบดูต่ำๆมันจะสวยดีนะ พอหาที่วางได้แล้วก็เอาน้ำใส่ค่ะ อัน อันนี้เราก็เอาน้ำใส่ พอเราใส่น้ำแล้วเนี่ย ตัวใยสังเคราะห์กันกระแทกก็จะดูดซับความชื้นนะคะ ทำให้มีความชื้นอยู่ทั่วอันเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยกเอาไปใส่อย่างอื่นได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบถ้าเรามีขันนะ เออ อาจจะใส่ขันแบบนี้นะคะ นี่ยกมาใส่ได้เลยค่ะ หรือว่าเราเอาไปใส่แก้วแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันยกง่ายค่ะ แล้วก็ตัวที่เราใช้เป็นใยสังเคราะห์ตัวนี้เนี่ยก็ดูดซับน้ำได้ดีด้วยนะคะ ใส่น้ำแค่นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็จะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ ใยกันกระแทกแบบนี้นะคะ นอกจากปลูกพลูด่างได้แล้วเนี่ยก็ปลูกอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ อันนี้เราก็ทำไว้นะคะ เป็นเศรษฐีเรือนนอกก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ข้างในเนี่ยก็เป็นหินค่ะ แล้วก็เอาเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ผูกมัดไว้ก็เนี่ยจะให้ดู นี่ ผูกมัดไว้อย่างนี้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวรากเขาก็จะค่อยๆยาวลงไปเองค่ะ อันนี้ก็จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีไม้สวยๆแปลกๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องทิ้งนะคะ สำหรับใยกันกระแทกแบบนี้ก็สามารถที่จะเอามาทำต้นไม้สวยๆแบบนี้ได้ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ